สวัสดีครับ ต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้ากราบสวัสดีพ่อเท้าแม่เท้าปู่ย่าตายาย ขอความสันติสุขให้ก่อเกิดกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมเลยครับพี่น้องทุกเชื้อชาติทุกศาสนาวันนี้ที่มารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณสนามนาศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชพี่น้องครับสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าบอกพี่น้องว่าวันนี้ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้คุณพิชัยบุญยเกียรตินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จับมือกับผู้ว่าวิโรจน์จีวรังสรรค์พี่น้องชาวนคร จัดงาน ภาษาดังก็เรียกว่าข้าวดาวภาษาไทยก็เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับให้ทีมงานครูเชาว์โชว์มาสร้างความบันเทิง ลาวอีกหนึ่งพี่น้องครับว่างานนี้เป็นความตั้งใจครับ นครศรีธรรมราชเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระคูบานคูเมืองมีความเป็นมามีประวัติศาสตร์มีร่องรอยที่ดีพันว่าปีวันนี้เราจะมารวมระลึกนึกถึงครับและรวมใจเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งปีที่ผ่านมาอะไรไม่ดีทุ่มไว้คืนนี้อะไรดีพาไปกันครับวันนี้เราจะนำทีมงานชาวคณะมาท้ากับพี่น้องสร้างความสุข ประกาศรอบแรกคนที่มารวมมานี้มีคูปองคนละหนึ่งใบลุ้นชิงทองเซ่แซนเกลืองไฟฟ้าเต็มเม็ดเลยกล้องแจกกล้องแถมกล้องสมนาคุณมากมายมีพี่น้องมาบริการมีข้าวต้มข้าวต้มมีปลามีจักโกยปลาท่องโกแล้วก็มีน้ำชากาแฟไอ้นี่ฟรีแม่ค้าที่มาวันนี้ค่ายฟรีทางงานพี่น้องครับบรรยากาศจากนี้ไปครับสิบแปดนาฬิกาความสุขความบันเทิงจากทีมงานน้องครูเชา ให้พี่น้องประเดิมกับนักดนตรี ล่อเป้ครับ สามคนกับวงนี้ชื่อว่ามอแกนอาสยามพี่น้องครับมาฟักพ้นนานหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นหนึ่งถุมพี่น้องครับสุดยอดพระเอกบอยปกรณ์ครับจากช่องสามครับขึ้นเวทีร้องเพลงทักทายแจกรางวัลครับพี่น้องหลังจากนั้นดวงจันทร์สุวรรณีนักร้องเรียงรายนำทีมโดยน้องเดียวลูกถุงวัฒนธรรมสุดรักอักษรทองน้องระกองสยามราพินไพรวันนะครับดวงจันทร์สุวรรณีแล้วไม่พอครับยังมีออฟดอกป่าอาสยามสุดท้ายยังมีล่วงไก่สุดท้ายว่าเหล่ายังมีนายกพิชัยบุญยเกียรติครับจะมาเข้าดาวกับพี่น้องนะครับความสุขอย่างนี้ไปครับน้องกูโชเขาอนุญาตไปพักผ่อนไปทากับพี่น้องล่างเวทีไปสวัสดีทักทายกับพี่น้องสื่อมวลชนไปขอบคุณพี่น้องที่มารวมงานให้ความสุขจากทีมงานหมอแกนอาสยามกับรอยยิ้มวันๆเสียงประมือสักครั้งกับหมอแกนอาสยามครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครูเชาหมาครับผม
ครับผม
ขอให้หนุกนานแล้วก็หนุกนานเอาสำราญบ้านเบอร์ ถ้ามันโอเค แล้วโอ้เย่ถึงใจเธอ ขอให้หนุกนานแล้วก็สุขสันต์ที่เธอรักกันเพื่อเธอถ้ามันจะขาดใจก็ไปกับเขาเหอะอย่าไปโดนกินฟรีระวังดีๆด้วยนะ กันไปซะถ้ามันสำราญใจ ถ้าวันนี้วันนี้เธอหมดไฟฉันจะรั้งเธอไว้ได้อีกหรือเท่าที่รู้ที่รู้นั่นก็คือฉันนั้นเป็นกระบือฉันนั้นเป็นไอ้โง่เธอไปนัดแอบพบพบกับเขาแอบไปดริ้งดื่มเหล้าแต่งตัวโปเธอไปค้างกลับเช้าเบาตาโบแล้วก็ทำโมโหที่ฉันโทรหา ทำอะไรทำอะไรเธอไม่แค่สื่อเธอไม่ยื้อเธอไม่ยื้อให้กลับมาในเมื่อฉันก็ใจดีมันหน้าตาเชิญให้เธอไปลันลาณบัดนี้ คอยหนุกนานแล้วก็หนุกนานเอาให้สำราญบ้านเบอร์ ถ้ามันโอเค แล้วโอ้เย่ถึงใจเธอ คอยหนุกนานแล้วก็สุขสันต์ที่เจอรักอันเพื่อเธอถ้ามันจะขาดใจไปกับเขาเหอะอย่าไปโดนกินฟรีระวังดีๆด้วยนะ รักกันไปซะถ้ามันสำราญใจ Yeah ก็ให้ฉันอดกลั้นยอมอดทนตั้งกี่ครั้งกี่หนเธอห่วงไหมเธอยังคิดอยากชิงทิ้งกันไปฉันไม่มีความหมายแล้วก็ไปเลย ทำอะไรทำอะไรเธอไม่แค สื่อจะไม่ยื้อจะไม่ยื้อให้กลับมาในเมื่อฉันก็ใจดีมันหน้าตาเชิญให้เธอไปลันลาหน้าบัดนี้ คอยหนุกนานแล้วก็หนุกนานเอาให้สำราญบ้านเบอร์ ถ้ามันโอเคแล้วก็โอเย่ถึงใจเธอ คอยหนุกนานแล้วก็สุขสันต์ที่เจอรักอันเพื่อเธอจะมันจะขาดใจก็ไปกับเขาเหอะอย่าไปโดนกินฟรีระวังดีๆด้วยนะ รักกันไปซะจะมันสำราญใจ ทำอะไรทำอะไรเธอไม่แค่สื่อจะไม่ยื้อจะไม่ยื้อให้กลับมาในเมื่อฉันก็ใจดีมันหน้าตาเชิญให้เธอไปลัน